ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ Stanley Fat Max นะครับ นี่คือตัวที่แฟน Stanley อาจจะตามหาอยู่นะครับ นั่นคือเราเตอร์ไร้สายนะครับ หรือเราเรียกกันง่ายๆว่า trimmer นะสำหรับตัวเราเตอร์ขนาดเล็กแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมอาจจะเรียกทั้ง trimmer ทั้งเราเตอร์จริงๆมันคือตัวเดียวกัน อ่าทีนี้มาดูสเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ความเร็วรอบนะครับ หมื่นหกพัน ถึง สามหมื่น รอบต่อนาทีนะครับ เร็วมาก แล้วก็ตัวนี้เขาบอก Tool Free Height Adjustment นะครับ หมายความว่าการปรับความสูงของตัวเราเตอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือใดๆนะครับ สามารถปรับได้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะ แล้วก็เขาจะมีรูปมาให้ว่าในกล่องเนี่ยมี accessory อะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ แกะเลย ราคามีอยู่ท้ายคลิปนะครับ แวบ เปิดมานะครับ ก็เจอคู่มือก่อนเลย รุ่นนี้ <laughs> ลืมบอกชื่อรุ่นด้วยนะ SBW สี่ร้อย นะครับ ชื่อรุ่นของมันนะครับ ก็จะเจอตัว accessory ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้หน้าตาดูดีเลยนะนะครับ เป็นตัวตั้งระยะเอาไปชนฉากเอาไปอะไรอย่างนี้นะครับ มีตัวอะแดปเตอร์เป็นท่อต่อกับท่อดูดฝุ่นนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็ในนี้นะครับยังมีประแจมาให้หนึ่งตัวนะ เอาไว้เปลี่ยนดอกนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง นะ หมดแล้ว แวบ ไม่หนักทีแรกผมคิดว่าเอ๊ะมันจะหนักหรือเปล่า ดูจากในรูปเนี่ยหน้าตาเนี่ย accessory มันดูแบบเวอร์วังพอสมควร แต่เนี่ยพอจับอย่างนี้ไม่หนักนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเราตอนนี้ยังไม่มีแบต ถ้าเกิดมันหนักตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย พอรวมแบตเข้าไปอีกมันแหมผมว่ามันจะหนักไป สวยอยู่นะ ดีไซน์ก็ยังเป็นนะ เหลืองเทาดำอยู่ ตรงนี้ก็ทำให้เป็นสีเทาไป เอ่อวัสดุตรงนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียม แข็งแรงอยู่นะ แล้วก็ค่อนข้างหนา เพจด้านล่างนะครับ เป็นพลาสติกแบบนี้ค่อนข้างหนาเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าเพจของเขาเนี่ยจะเป็นโค้งด้านหนึ่งแล้วก็เหลี่ยมด้านหนึ่งนะครับ อันนี้คือดีมากนะ อยู่ที่เราเลยว่าจะวิ่งทางโค้งหรือทางเหลี่ยมนะ แล้วแต่งานแล้วแต่อะไรที่เราจะเจอในการในการทำงาน อันนี้คือดีมากนะ เพราะว่าสมมติเราอยากให้ตัวเหลี่ยมมาอยู่ฝั่งนี้เราก็ยังสามารถผมว่าน่าจะหันมาได้นะครับ ในกรณี ใดๆ ผมชอบเพจตัวนี้ ตัววัสดุนะครับ ตัวสีเหลืองเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนสีดำนี่เป็นยางหมดเลยนะครับ จับตรงนี้รู้ได้เลยว่ามันหนืดมากนะ ซึ่งเดี๋ยวเวลาเราทำงานจริงอ่ะผมว่าเราจะอยู่ประมาณนี้นะ สวิตช์เปิดปิดก็เป็นยางหุ้มนะครับ กันฝุ่น เปิดทางนี้ ปิดทางนี้ นะครับ ตรงนี้เขียนว่า brushless นะครับ สวยนะครับเนี่ยโลโก้แล้วก็ความเป็นสแตนเล่ตรงนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับ ไอตัวรูๆอะไรพวกนี้เหมือนตัวที่เป็นทรงเหมือนโล่นี่ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนที่สว่านเลย ฝั่งนี้นะครับปรับ นะความเร็วได้นะครับถึงเจ็ดระดับ แล้วก็แต่ละระดับน่าจะเป็นครึ่งด้วยนะครับหนึ่งแล้วก็มีครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นสองอย่างเงี้ยนะครับนะละเอียดอยู่ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวปรับแบบละเอียดลงขึ้นงานตามลูกศรเลยนะครับ วิธีการปรับก็คือเราเปิดตัวนี้ นะครับ แล้วเราก็หมุนเลยนะจะให้มันลงมันขึ้นนะครับเนี่ยตัวนี้มันก็จะขึ้นจะลงตามที่เราหมุนนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยหดเข้ามาแล้วไหมครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกแบบนี้นะหรือถ้าเราอยากจะปรับแบบก้าวกระโดดไปเลยนะตามระยะก็คือเปิดเสร็จแล้วเรากดปุ่มตรงนี้ มันจะเป็นสปริงนะครับแล้วก็เลื่อน นะไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนหรือการถอดตัวตัวเสื้อนี้ออกมานะครับเนี่ยกดตรงนี้เลยตัวนี้มันเป็นตัวเหมือนล็อกกับเกลียวนี้ไว้นะครับก็แค่ยกขึ้นมาแล้วก็ขยับได้เลยแบบนี้ เห็นไหมแต่ถ้าเราจะปรับละเอียดก็ปล่อยตัวนี้นะครับให้เกลียวมันลงไปทับกันแล้วก็เวลาปรับนะครับเนี่ย มันก็จะปรับละเอียดแบบนี้เออก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งของมือเราพอดีนะครับสมมติเวลาเราทำงานเนี่ยมือเราแทบจะไม่ต้องไปไหนเลยสวิตช์ก็อยู่นี่นะครับปรับความสูงก็อยู่นี่นะครับเนี่ยแล้วตรงนี้มันจะล็อกเข้ากับมือเราพอดีเป๊ะเลยกัดชิ้นงานไปสักหนึ่งรอบปุ๊บเราอยากจะลงให้มันลึกขึ้นอีกใช่ไหมครับเราก็ยกมือขึ้นมาแล้วก็ เปิดนี้นิดนึงแล้วก็ปรับปุ๊บแล้วเราก็ปิดแล้วก็ทำต่อได้เลยคือมือเรายังอยู่ที่เดิมนะครับอันนี้คือเขาคำนึงถึงเรื่องการใช้งานมือเรามันอยู่ตรงเนี้ยนะครับไม่ต้องขยับไปไหนเลยเสร็จแล้วตัวนี้นะครับคือตัวที่เอาไว้ล็อกนะครับเวลาเราจะเปลี่ยนดอก เหมือนกับลูกหมูเลยเนี่ยล็อกคอไว้นะครับตัวนี้ก็จะไม่ขยับละเสร็จแล้วเราก็ใช้ประแจตัวนี้ในการขันใส่นะครับ อ่าทีนี้มันเรื่องของ accessory ตัวนี้ก็คือเอาไว้เวลาเรากัดงานนะครับบนฉากบนอะไรก็แล้วแต่ให้มันวิ่งไปบนขอบไม้อ่าแล้วก็ตรงนี้มันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องว่าง วิธีการก็คือเราจะสอดตัวนี้เข้ามานะเขามีน็อตมาให้แล้วสองตัวนะครับน็อตเขาใส่มากับตรงนี้ เนี่ยเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย ไขน็อตเข้าไป <coughs> เรียบร้อยเนี่ยเวลาใช้ก็ ตั้งระยะ เห็นไหมครับตั้งระยะแล้วก็ล็อก ปึ๊บ เราก็ได้แล้ว เนี่ยเราก็สามารถวิ่งกัดบนชิ้นงานนะครับห่างออกมากี่นิ้วกี่เซนตัวมันเองเนี่ยค่อนข้างจะยาวอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาก็ยังมีรูมาให้นะครับคุณสามารถเสริมตัวพวกไม้เอาไม้แผ่นไม้เล็กๆนะครับมาเสริมให้มันยาวขึ้นก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สำหรับงานทั่วไปในแค่นี้ก็เพียงพอละ เนี่ยเวลาไม่ใช้นะครับก็เนี่ยเอามาเก็บไว้ตรงนี้ ตรงนี้เขามีเกลียวมาให้อยู่แล้วเขาคิดมาเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ใช้ตลอดเวลาอยู่แล้วมันควรจะมีที่เก็บของมันให้เรียบร้อยนะเพราะน็อตตัวนี้มันน่าจะหายได้ง่ายมากๆนะครับอ่ะส่วนตัวที่เป็น cover ตัวนี้แล้วก็ต่อกับท่อดูดฝุ่นนะครับมันก็จะมาประกบอย่างนี้จะมีแง่งตรงนี้อยู่นะครับก็ใส่เข้าไปตรงรูตรงนี้ มันก็จะเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีน็อตตัวนี้มาให้ก็ขันเข้าไป เรียบร้อย อยู่แล้วเนี่ยแล้วเราก็ต่อกับท่อดูดฝุ่นได้เลยเนี่ยตรงนี้ก็กลายเป็นว่าด้านขอบด้านบนตรงนี้ทั้งหมดนะครับปิดสนิทเลยมันจะมีฝุ่นออกมาก็แค่ด้านล่างนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นระบบดูดฝุ่นน่าจะดีมากนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูอ่าแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับแนะนำว่าเป็นแบบ สี่แอมป์ถ้าเกิดเป็นตัว สองแอมป์เนี่ยการจ่ายไฟมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับตัว สี่แอมป์จะจ่ายไฟได้ดีกว่านะครับ อ่าใส่เข้าไปง่ายๆแบบนี้โอ้โหเท่นะอ่าลองเปิดเครื่องนะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะ ปรับเลยครับเบอร์สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เสียงไม่ดังนะครับเสียงเบามาก หยุดเลยปิดปุ๊บหยุดปั๊บนะครับมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนี่เพิ่งเห็น นะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ อ่าเปิดนี่มี soft start ความแรงระดับเจ็ดเลยนะครับไม่ไม่ต้องกลัวว่าพอเปิดไปที่เบอร์เจ็ดแล้วมันจะแรงกระชากคือถ้าเกิดไม่มี soft start เครื่องมันจะกระตุกนี้เลยนะครับอ่านี่มี soft start นะครับเวลาเปิด เห็นไหมครับ อ่ามันจะค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปนะครับเออดีแล้วหยุดคือหยุดเลยนะครับอ่าวิธีการใส่ดอกนะครับอันนี้ผมถอดถอดตัวเสื้อออกมาเลยนะ เพราะว่าผมเจอปัญหาก็คือถ้าใส่พร้อมกับตัวเสื้อเนี่ยมันใส่ลำบากนะครับเพราะว่าเวลาเราไขนะมันจะติดขอบพวกนี้นะครับถอดมาเลยง่ายกว่าเห็นไหมครับมันจะมีรูหันตัวรูเนี่ยเข้ากับตรงตัวนี้มันก็จะเข้าล็อกพอดีนะครับเสร็จแล้วคลายใส่ดอกเข้าไป ใส่เนี่ยไม่ต้องใส่สุดก็ได้นะครับนะใส่สุดแล้วมันเอาออกยากนะครับเสร็จแล้วล็อกเข้าไปกดไว้นะเสร็จแล้วก็ล็อก ปึ๊บตึงๆมือก็พอแล้วเสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้ครอบกลับเข้าไปตอนใส่นะครับบีบตัวนี้ด้วยนะ เรียบร้อยจะปรับความสูงแบบหยาบนะครับก็คลายล็อกตัวนี้ บีบตัวนี้แล้วก็ดันขึ้นลงได้เลยแต่ถ้าจะปรับละเอียดก็มาหมุนตัวนี้ ทีละมิลทีละ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเห็นไหมครับมันจะขึ้นลงเห็นไหม แล้วก็ล็อกเอ้ยมันก็อยู่แล้วนะเนี่ยแน่นมากแข็งมากเลยครับ ถือว่าโอเคเลยนะการใช้งานสะดวกอ่ะเดี๋ยวไปลองกัดกันดูนะครับอันนี้ผมใส่ดอกทรงประมาณ สี่สิบห้าองศานะแล้วก็ปลายเป็นลูกปืนหมายความว่าเดี๋ยวพอเราดันไม้เข้าไปเนี่ยจนถึงลูกปืนลูกปืนมันก็จะติดกับตัวไม้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นไม้สน ผมจะปรับความเร็วไปประมาณสักเบอร์ห้าแล้วก็ตรงนี้ผมปรับขึ้นไปอีกหน่อยนึงอันนี้ผมปรับมือแบบนี้เลยนะเสร็จแล้วอาจจะปรับละเอียดนะครับให้มัน ลงมาพอดีหน่อยแบบนี้ มันจะได้ไม่เหลือขอบนะครับด้านบนทิศทางการวิ่งนะผมจะเดินถอยหลังไปนะครับ โอเค ความแรงใช้ได้นะครับอันนี้ตอนที่ผมวางแรกๆนะครับผมวางเครื่องยังเอียงอยู่นะยังไม่ชินไว้ง่ายนะครับพอเราวางได้เต็มระนาบของตัวเพจด้านล่างนะครับมันก็จะได้กินสี่สิบห้าองศาแบบนี้เห็นไหมครับ กินโอเคนะนะครับดอกนี่ก็ดอกธรรมดามากเลยนะไม่ได้ดอกดีเดย์อะไรมากนะครับแต่ความเร็วรอบมันช่วยได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับสบายเลยกัดสี่สิบห้าองศาแบบนี้อันนี้เป็นไม้อัดยี่สิบมิลนะครับเดี๋ยวผมจะเดินแบบนี้ผมใส่กับดอกดอกกัดตรงนะหกมิลกัดลึกประมาณสักประมาณห้าถึงหกมิลแล้วผมจะเดินแบบนี้ นะครับถอยมาอ่ะผมเปิดไปที่เบอร์เจ็ดนะครับแต่ผมจะไม่กัดลึกมากนะครับอันนี้มันดอกเล็กก็เลยกัดประมาณหกมิลได้ เปิดเบอร์เจ็ดเลยนะครับ อ่ะเป็นยังไงบ้าง ถ้ามองนี้ก็ประมาณสักห้ามิลได้นะครับแต่จะมีเบี้ยวมีอะไรบ้างเพราะว่าไม้ตัวแบบเนี่ยนะครับมันไม่ได้เรียบนะไม้เห็นไหมครับไม้มันจะมีเบี้ยวไปเบี้ยวมาเส้นมันก็จะเบี้ยวตามไม้นะครับแต่ให้ดูเป็นคร่าวๆว่าเออเห็นไหมครับมันสามารถกัดได้นะอ่าแล้วก็ดูเศษเศษไม้นะครับที่มันออกมานี่แบบนี้ ทั้งหัวทั้งท้ายอันนี้ผมเสริมไม้เดี๋ยวมันก็จะกัดเพิ่มอีกรอยหนึ่งประมาณนี้ตอนนี้ผมใส่กับดอกกัดนะครับที่ใหญ่ขึ้นนะนี่ประมาณสักยี่สิบมิลได้ นะครับแล้วก็กัดตื้นๆนะไม่ได้กัดลึกมากนะครับที่เบอร์เจ็ดนะดูซิว่าดอกใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะค่อยๆเดินนะผมจะไม่รีบนะครับ มานะครับ ฮะดอกค่อนข้างจะแรงมากเห็นไหมครับนะแล้วก็อาจจะมีการช้าบ้างเร็วบ้างเพราะว่าผมไม่ชินกับดอกตัวนี้นะครับไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยแล้วก็มันกัดได้นะครับกัดได้สบายๆเลยอาจจะมีเบี้ยวบ้างตามมือเราต้องเก่งตัวนี้ให้ชนฉากด้วยนะบางทีก็ไม่ชนนะครับแล้วก็ผมต้องมองกล้องด้วยไม่รู้ว่าโฟกัสติดหรือเปล่า นะแต่ถือว่าเนี่ยการกัดของมันเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยแล้วก็มันกว้างนะครับดอกตัวนี้มันเป็นดอกที่กว้างถ้าดูจากไม้เนี่ยครับ กัดลึกกว่าตัวนี้อีกนะครับเนี่ยไม้อัดสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่เป็นค่อนข้างจะเนื้อแข็งนะก็ถือว่ากัดได้นะครับส่วนเรื่องสวยไม่สวยนี่อยู่ที่ผมนี่เพิ่งใช้ครั้งที่สองครั้งที่สามเท่านั้นเองยังจับจุดยังจับความรู้สึกอะไรมันไม่ได้มากนะครับแต่ถือว่าถ้าดูเรื่องของความแรงกับความเป็นไร้สายนะครับผมโอเคเลยนะสำหรับสแตนเล่ตัวนี้นะครับถือว่าแรงใช้ได้นะแล้วก็ดูตัวขี้เลื่อยที่มันออกมานะครับเนี่ยแบบนี้ตัวนี้จะพุ่งข้างหน้าเกือบทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นดอกใหญ่อะนะครับแทบไม่พุ่งไปข้างหลังเลยนะครับเนี่ยพุ่งมาข้างหน้าหมดเลยตัวนี้ผมใช้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับของ Stanley นะครับ เอส ซี วี ศูนย์ศูนย์สอง นะตัวปลายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆอย่างนี้นะครับใส่ได้เลยใส่เข้าไปกับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้เลยแล้วก็เกลียวด้านนอกนะครับใช้กับ Air Lock ของ DeWalt ได้ด้วยนะระบบดูดฝุ่นของ DeWalt ดี ก็คือใช้ได้ของ Stanley แล้วก็ DeWalt เลยนะครับตัวล็อกตัวนี้อ่ะแล้วก็ตอนนี้ผมต่อนะครับตัวฉากตัวนี้กับตัวดูดฝุ่นนะนะแล้วก็ใส่กับดอกกัดนะครับประมาณยี่สิบมิลแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูดฝุ่นไปด้วยนะครับไม้ตัวนี้นะครับเป็นไม้สนนะตั้งไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูซิว่าระบบดูดฝุ่นนะตัวฉากตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งผมเริ่มเนี่ยผมเริ่มโดยที่ฉากตัวหนึ่งยังลอยอยู่ด้วยนะเพราะว่ามันต้องค่อยๆกัดเข้าไปนะครับอ่ะลองดูว่าจะเป็นยังไงนี่นะต่อเรียบร้อย อ่ะเปิดดูดฝุ่นก่อน เนี่ยปิด เห็นไหมครับ ปิดเครื่องดูดฝุ่นนะพอผมปิดเครื่องปุ๊บหยุดเลยนะครับไม่มีสะบัดไม่มีอะไรนะยกเครื่องทีหลังยังได้นะครับไม่โอเคนะดูดฝุ่นนี่ขี้เลื่อยขี้อะไรไม่ไม่มีออกมาเลยนะครับเนี่ยมีอยู่ตามนี้อย่างเดียวเห็นไหมเหลืออยู่แค่นี้ที่มันอยู่บนรางนะครับที่มันยังแบบติดค้างอยู่ส่วนที่เหลือนะครับไม่มีกระเด็นออกนะดูดฝุ่นหมดเลยนะครับเพราะว่าไอตัวครอบฝุ่นที่ใช้มันเป็นระบบปิดมากๆนะครับตัวนี้ที่เหลือก็คือเหลือที่อยู่ตรงพื้นอย่างเดียวนะครับเนี่ยเราดูการกัด สบายเลยนะครับไม้เนื้ออ่อนเห็นไหมครับใช้ได้นะเนี่ยแล้วหยุดก็หยุดเลย นะครับไม่มีสะบัดส่วนเรื่องไอ้ความตรงไม่ตรงนี่อยู่ที่ผมนะครับไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องนะไปไปสรุปกันนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับเจ้าตัว SBW สี่ร้อย ตัวนี้นะครับเออเป็น trimmer router นะครับแบบไร้สายนะของทาง Stanley นะครับตัวเดียวตอนนี้ที่ออกมานะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยมันสูงถึง สามหมื่น รอบนะครับแล้วก็สามารถปรับได้ด้วยตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจก็คือตัวเสื้อมันถอดง่ายใส่ง่ายแล้วก็ปรับอะไรเนี่ยชัดเจนมากเราอยากจะปรับหยาบๆก็แค่กดตัวนี้นะแล้วก็ปรับขึ้นลงนะเสร็จแล้วนะครับเรามาปรับละเอียดตรงนี้นิดนึงทีละมิลครึ่งมิลอะไรเงี้ยทำได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ล็อกแค่นี้เองง่ายมากแล้วเวลาถอดเปลี่ยนดอกก็ ถอดไปเลยนะครับเพราะมันถอดใส่ง่าย นะครับเนี่ย แค่นี้เองนะครับนะอีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือเพจมันมีสองด้านนะด้านเรียบแล้วก็ด้านโค้ง นะครับก็แล้วแต่การใช้งานนะตัวโค้งก็อาจจะไปวิ่งบนชิ้นงานที่แบบมันมีความเป็น curve เป็นอะไรเงี้ยโค้งมันก็จะวิ่งได้ง่ายกว่านะครับส่วนตัวไกด์ตัดนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วน็อตที่ก็แถมมาก็เก็บแบบนี้ได้เนี่ยเออมันดีตรงนี้แหละนะกันฝุ่นตัวนี้นะครับดีนะเพราะว่าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ ข้างในใส่ท่อของ Stanley ได้ข้างนอกใส่ Airlock ของ DeWalt ได้นะจบเลยใครที่มีทั้ง Stanley DeWalt นะครับอาจจะมีเครื่องดูดฝุ่นของ DeWalt ก็เอามาใส่ตัวนี้ได้เนี่ยแล้วก็เวลาปิดมันปิดหมดเลยนะครับขี้ฝุ่นแทบไม่ออกเลยนะครับดีมากเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้เห็นไหมครับรอบนอกเนี่ยมันปิดสนิทเลยนะครับแล้วตัว cover มันก็มาปิดตรงนี้ก็จบเลยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีออกแค่ตรงนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็จะมีเหลือตรงแค่ตรงรอยที่เรากัดเอ่อตัวนี้มันเป็นแค่ผมเรียกมันว่า trimmer แล้วกันมันไม่เหมาะกับการเอาไปกัดแบบลึกๆนะอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ยผมกัดประมาณไม่เกิน ห้าหก มิลอันนี้คนที่ใช้เราเตอร์หรือ trimmer อยู่แล้วก็จะเข้าใจว่าเราควรจะใช้กับไม้แบบไหนที่ความสูงของดอกประมาณไหนดอกขนาดประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมกลัวว่าใครบางคนเนี่ยเอาไปใช้แบบเกินหน้าที่นะครับแล้วเกิดอันตรายได้นะหรือใช้เกินหน้าที่แล้วเอ้ยมันไม่เห็นจะกินไม้เท่าไหร่เลยคุณอาจจะใช้ดอกผิดประเภทนะใช้ความลึกมากเกินไป ใช้เร็วรอบไม่ตรงอะไรเงี้ยนะครับมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็จะเน้นย้ำว่าตัวนี้นะครับมันเป็นเครื่องขนาดเล็ก ถือว่าเป็นเครื่องตัวหนึ่งที่เร็วนะแล้วความแรงก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็สุดท้ายเลยอยู่ที่ตัวดอกที่คุณใส่นะครับถ้าดอกคุณคุณภาพดีเนี่ยนะครับมันกัดง่าย ตัวนี้ให้ของมาครบนะตัวปรับความเร็วได้ความเร็วรอบค่อนข้างสูง accessory ครบถ้วน ราคาเครื่องเปล่านะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ถึงประมาณ สี่พันห้าร้อย นะแล้วแต่ร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปหาซื้อดูนะครับ ถือว่าคุณภาพใช้ได้เลยสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเบานะไม่ได้หนักนะ ใช้ได้เลยชอบ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แรงด้วย